ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสี่วิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด by พี่หลอฟันธงก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ทำให้ช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พี่หลอในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับพี่หลอจะมาวิเคราะห์บอลสเต็ปสี่ให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับที่อยากได้แนวทางวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับหรือทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับตัวเน้นๆตัว วี ไอ พี นะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดที่บ้านเขียวพี่หลอได้ที่ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างนะครับที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับและในกลุ่มของพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกอย่างอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งคำตอบได้ที่บ้านเขียวของพี่หลอนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับและสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากร่วมทายกิจกรรมบอล คู่ วี ไอ พี นะครับได้ง่ายๆที่บ้านเขียวพี่หลอเลยนะครับและก็ยินดีกับผู้ที่ทายถูกกันด้วยนะครับของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสามารถทักที่บ้านเขียวพี่หลอได้เลยนะครับเพื่อรับรางวัลกันได้เลยนะครับโอเคครับเรามาดูกันนะครับคู่ที่พี่หลอเลือกมานะครับคู่แรกนะครับเป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างมาเรียฮามนะครับพบกับฮาก้านะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์ซิเทนนะครับพบกับเฮลชิงบอกนะครับคู่นี้นะครับก็จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับเป็นการพบกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามต่อได้ที่บ้านเขียวของพี่หล่อได้เลยนะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียนะครับพบกับมาเลเซียนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มนะครับต่อไปนะครับคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลเจแปนเจลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างอวิสปาฟูกุโอกะนะครับพบกับเกียวโตเซนกานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา สี่โมงเย็นนะครับและส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถเข้าไปที่บ้านเขียวของพี่หล่อได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่หล่อนะครับก็จะมีแนวทางวิเคราะห์ทางด้านสถิติราคาเปิดกับราคาปัจจุบันนะครับแล้วก็ราคาหน้างานนะครับเปิดให้กับทุกท่านดูทั้งสามแบบเลยนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับกับการวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยนะครับฝากทุกท่านดูให้จบคลิปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี ไอ พี ของหน้าช่องของพี่หล่อฟันธงนะครับเป็นการพบกันระหว่างมาเรียฮามนะครับพบกับฮาก้านะครับคู่นี้ทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างมาเรียฮามนะครับกับฮาก้านะครับห้านัดหลังสุดนะครับมาเรียฮามนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามนะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้านะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสองนะครับเดือนเก้าปี สองพันยี่สิบสามนะครับมาริฮามนะครับได้พบกับฮาก้านะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านมาริฮามนะครับที่เฉือนเอาชนะฮาก้าไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสี่ ปี สองพัน พันยี่สิบห้า นะครับฮาก้านะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างมารีฮามนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านมารีฮามนะครับที่เอาชนะฮาก้าไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของมารีฮามกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดของมารีฮามนะครับถือว่ายังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับมารีฮามนะครับได้บุกไปพบกับยาโลนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับรองลงมานะครับมารีฮามนะครับก็ได้บุกไปเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้ก็เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของฮาก้ากันบ้างนะครับว่าจะดูดีกว่า หรือว่าย่ำแย่กว่ามารีฮามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของฮาก้านะครับก็ถือว่าสูสีกันนะครับกับมารีฮามนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปสามนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับฮาก้านะครับได้บุกไปเยือนอย่างกันนิตันเฮลซิงกินะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านกันนิตันเฮลซิงกิครับที่เอาชนะฮาก้าไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่กันนิตันเฮลซิงกินะครับโดนใบแดงไปหนึ่งใบนะครับรองลงมานะครับฮาก้านะครับเปิดบ้านต้อนรับอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านอินเตอร์ตูคูนะครับที่เอาชนะฮาก้าไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยเป็นน้ำล้นนะครับส่วนราคาสดราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ต่อปอเช่นเดียวกันนะครับแต่มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะขยับลงนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาเป็นน้ำล้นนะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่ฮาก้านะครับต่อปอนะครับโดยราคาค่าน้ำของมาเรียฮามนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฮาก้านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับราคารองลงมานะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของมาเรียฮามนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือลบห้านะครับส่วนราคาค่าน้ำของฮาก้านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับพี่หลอคิดว่าฮาก้านะครับกระโดดข้ามกำแพงอย่างต่อปอตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านฮาก้านะครับที่เป็นฝ่ายที่ win ไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ต่อไปเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลสวีเดนซูเปอร์เลตเทนนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์ซิกเทนนะครับพบกับเฮลชิงบอกนะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างอาร์ซิกเทนนะครับกับเฮลชิงบอกนะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับอาร์ซิกเทนนะครับชนะสองนะครับเสมอสองนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับ สถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือน ห้า นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับอาร์ซิกเทนนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างเฮลชิงบอกนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเฮลชิงบอกนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ห้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอาร์ซิกเทนนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างเฮลชิงบอกกันอีกครั้งนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอาร์ซิกเทนนะครับที่เอาชนะไปได้อีกแล้วนะครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของอาร์ซิกเทนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของอาร์ซิกเทนนะครับถือว่าดูไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอไปสี่นะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับอาร์ซิกเทนนะครับได้บุกไปเยือนอย่างวานเบิร์ก เอฟ ซี นะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่วานเบิร์ก เอฟ ซี นะครับโดนใบแดงไปหนึ่งใบนะครับรองลงมานะครับอาร์ซิกเทนนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างออสเตอร์ซุนนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอาร์ซิกเทนนะครับที่เอาชนะออสเตอร์ซุนไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคาเลยทีเดียวนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเฮลชิงบอกกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของเฮลชิงบอกนะครับถือว่าดูดีกว่าอาร์ซิกเทนเลยนะครับชนะสามนะครับเสมอสองนะครับแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเฮลชิงบอกนะครับได้บุกไปเยือนอย่าง เอฟ ซี เฮลชิงกอนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเฮลชิงบอกนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะครับรองลงมานะครับเฮลชิงบอกนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างไฮเลนลอสนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคาเลยทีเดียวนะครับราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือ over นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันนะครับว่าจะเปิดมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดี้แคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดียวกันนะครับราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้ขยับขึ้นเป็นน้ำล้นกันแล้วนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมีการขยับลงนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับคู่อาร์ซิกเทนกับเฮลชิงบอกนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของอาร์ซิกเทนนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับส่วนราคาค่าน้ำของเฮลชิงบอกนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับราคารองลงมานะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับโดยราคาค่าน้ำของอาร์ซิกเทนนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับส่วนราคาค่าน้ำของเฮลชิงบอกนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับราคาเปิดมาแบบนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างเฮลชิงบอกนะครับที่เป็นฝ่ายที่ win ไปนะครับและส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับตัวเน้นๆนะครับตัว วี ไอ พี นะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับสามารถนะครับแอดบ้านเขียวพี่หลอได้ที่นะครับ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับและในกลุ่มของพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับคู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาที่บ้านเขียวของพี่หลอนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับอย่าลืมนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ต่อไปเลยนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับเป็นการพบกันระหว่าง Sporting Lisbon นะครับพบกับ Sunderland นะครับสำหรับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถเข้าร่วมทายกิจกรรมนะครับผลสกอร์คู่นี้ได้เลยนะครับที่บ้านเขียวของพี่หล่อนะครับและสามารถนะครับติดตามการวิเคราะห์ที่บ้านเขียวได้เลยนะครับของคู่นี้นะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนนะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียนะครับพบกับมาเลเซียนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างอินโดนีเซียนะครับกับมาเลเซียนะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับอินโดนีเซียนะครับไม่เคยชนะเลยนะครับเสมอสามนะครับแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับอินโดนีเซียนะครับก็ได้พบกับมาเลเซียนะครับคู่นี้ก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ในนัดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมาเลเซียนะครับได้พบกับอินโดนีเซียกันอีกครั้งนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านมาเลเซียนะครับที่เอาชนะอินโดนีเซียไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าไม่ผ่านราคาเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของอินโดนีเซียกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของอินโดนีเซียนะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าพอใช้ได้นะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับอินโดนีเซียนะครับได้บุกไปเยือนอย่างฟิลิปปินส์นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอินโดนีเซียครับที่เอาชนะฟิลิปปินส์ไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับรองลงมานะครับอินโดนีเซียครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างบรูไนนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอินโดนีเซียนะครับที่ถล่มกดบรูไนไปยับเลยนะครับด้วยสกอร์แปดประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของมาเลเซียกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของมาเลเซียนะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าดูไม่ค่อยได้เลยนะครับชนะหนึ่งนะครับแพ้ไปถึงสี่เลยนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยนัดล่าสุดนะครับมาเลเซียนะครับได้บุกไปเยือน บรูไนนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านมาเลเซียนะครับที่กดเอาชนะบรูไนไปนะครับด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับรองลงมานะครับมาเลเซียนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างฟิลิปปินส์นะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านฟิลิปปินส์นะครับที่เอาชนะมาเลเซียไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่าจะเปิดมาเป็นยังไงนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับมีเปิดมาอยู่สองราคานะครับมีราคาที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีราคาครึ่งควบลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับจะเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับลงนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาอยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับตอนนี้นะครับก็ได้มีการขยับลงนะครับเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับขึ้นนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่อินโดนีเซียนะครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของอินโดนีเซียนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับส่วนราคาค่าน้ำของมาเลเซียนะครับอยู่ที่น้ำเต็มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับพี่หลอคิดว่าอินโดนีเซียนะครับกระโดดข้ามกำแพงอย่างครึ่งควบลูกตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านอินโดนีเซียนะครับที่เป็นฝ่ายที่ win ไปนะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลเจแปนเจลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างอวิสปาฟูกุโอกะพบกับเกียวโตเซงกานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่โมงเย็นนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างอวิสปาฟูกุโอกะนะครับกับเกียวโตเซงกานะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านอวิสปาฟูกุโอกะนะครับที่ชนะสามนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามนะครับถึงปี สองพันยี่สิบห้านะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่เก้าเดือนสี่ปี สองพันยี่สิบสามนะครับอวิสปาฟูกุโอกะนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างเกียวโตเซงกานะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอวิสปาฟูกุโอกะนะครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่เก้าเดือนสามปี สองพันยี่สิบห้านะครับเกียวโตเซงกานะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างอวิสปาฟูกุโอกะนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านอวิสปาฟูกุโอกะนะครับที่เอาชนะเกียวโตเซงกาไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือ over นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของอวิสปาฟูกุโอกะกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของอวิสปาฟูกุโอกะนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับชนะสามนะครับเสมอสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับอวิสปาฟูกุโอกะนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างกิระวันสึคิตะคิวซูนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและต่อเวลานะครับยิงจุดโทษนะครับก็เป็นทางด้านอวิสปา ฟูกุโอกะนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับรองลงมานะครับอวิสปาฟูกุโอกะครับได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างวิสเซลโกเบนะครับคู่นี้ก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเกียวโตแซงกากันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของเกียวโตแซงกานะครับถือว่าดูดีนะครับชนะสามนะครับเสมอสองครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเกียวโตแซงกานะครับได้พบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี นะครับคู่นี้ก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและได้ต่อเวลากันนะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับและไปจบกันด้วยที่จุดโทษนะครับเป็นทางด้านเกียวโตแซงกานะครับที่เอาชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะครับรองลงมานะครับเกียวโตแซงกานะครับก็ได้เปิดบ้านต้อนรับอย่างอันบิเล็กนิงาตะนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเกียวโตแซงกานะครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือ over นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาเป็นน้ำล้นนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาเสมอเช่นเดียวกันนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับลงนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาเป็นน้ำล้นนะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับเฉลี่ยเป็นน้ำเต็มนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับได้มีการขยับขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับตอนนี้ได้มีการขยับขึ้นนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของอวิสปาฟูกุโอกะนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับส่วนราคาค่าน้ำของเกียวโตแซงกานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับราคารองลงมานะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับโดยราคาค่าน้ำของอวิสปาฟูกุโอกะนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับส่วนราคาค่าน้ำของเกียวโตแซงกานะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หล่อดูแล้วนะครับราคาเปิดมาแบบนี้นะครับพี่หล่อนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างโตเกียวแซงกานะครับในราคาที่เสมอนะครับและส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับช่องพี่หล่อฟันธงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่อยากได้แนวทางวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับหรือทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับสามารถนะครับแอดบ้านเขียวพี่หล่อได้ที่นะครับ แอด พี แอล นะครับหนึ่ง หกเก้า นะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างนะครับที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่หลอนะครับจะสรุปทีเด็ดวันนี้ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับว่าพี่หลอจะสรุปยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างมาเรียฮามนะครับพบกับฮาก้านะครับคู่นี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านฮาก้านะครับต่ออยู่ต่อปอนะครับคาดเดาสกอร์นะครับพี่หลอคิดว่าฮาก้านะครับเอาชนะมาเรียฮามไปได้อย่างแน่นอนนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ต่อไปคู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างอาร์คซิเทนนะครับพบกับเฮลชิงบอกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างเฮลชิงบอกนะครับลุ้นเสมอนะครับการคาดเดาสกอร์นะครับด้วยสกอร์นะครับคู่นี้นะครับจะจบด้วยสกอร์ที่สองประตูต่อสองนะครับต่อไปนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับเป็นการพบกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถตามต่อได้ที่บ้านเขียวของพี่หล่อได้เลยนะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างอินโดนีเซียนะครับพบกับมาเลเซียนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่หล่อนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างอินโดนีเซียนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับการคาดเดาสกอร์นะครับพี่หล่อคิดว่าอินโดนีเซียนะครับน่าจะยิงมาเลเซียนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างอวิสปาฟูกุโอกะนะครับพบกับเกียวโตเซงกานะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างเกียวโตเซงกานะครับที่ลุ้นเสมอนะครับการคาดเดาสกอร์นะครับคู่นี้นะครับพี่หลอคิดว่าสกอร์นะครับน่าจะออกมาเสมอกันที่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับและตัวเน้นวันนี้นะครับพี่หลอก็ยกให้อย่างฮาก้านะครับต่อและตัวเน้นวันนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอยกให้ทางด้านอย่างฮาก้านะครับที่ต่อปอนะครับอัตราการวินนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่หลอก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับพี่หลอนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ